ซึ่งตรงนี้เป็นความชัดเจนที่ทุกคนสามารถรู้ได้ด้วยตัวเองเป็นปัจจตัง นะ จิตโยมเนี่ยหลุดจากกายไปเนี่ยนั่งรู้ลมหายใจหลุดปุ๊บไปเนี่ย คิดนานไหม หรือไม่นาน หรือเร็วดุจกระพริบตาหลุดไปแล้วปุ๊บกระพริบตาเดียวหรือเปรียบเหมือนบุรุษดีดนิ้ว หรือเปรียบเหมือนหยดน้ำที่หยดลงไปในกระทะร้อนๆฟับหาย <coughs> นี่เป็นอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ นะ ถ้าเรามีอาการอย่างเงี้ยตลอดทั้งวันทั้งคืนเนี่ย เจ้าตัวรู้ไหม เจ้าตัวต้องรู้ นะ เจ้าตัวจะรู้ว่าจิตหลุดไปปุ๊บเนี่ยดับเลยหลุดไปปุ๊บดับเลย หลุดไปปุ๊บแล้วเพลินยังรู้เลย เพลินจนหลับจนอะไร ก็ยังรู้เลยใช่ไหม ตื่นมาอ๋อหลับไปแล้วนี่นั่งไปเพลินอย่างเงี้ยนะ ดังนั้นนี่คือมาตรวัดเครื่องวัดเกณฑ์วัดที่ พระศาสดาทรงตรัสเอาไว้ที่มันเห็นเป็นรูปธรรมชัดเจน โดยไม่ต้องไปอาศัย ปุพเพนิวาสานุสติญาณจุตูปปาตญาณเจโตปริยญาณมานั่งกำหนดรู้จิตคนนี้เป็นยังไง นะ อาศัยความเชื่อเข้าไป ตัวเองรู้ไม่ได้ด้วยตนเอง ดังนั้นการละสังโยชน์แบบนี้เป็นปัจจตัง นะ <coughs> รู้เฉพาะตนได้ ดังนั้นตรงนี้ ก็คือสังโยชน์ นะ เครื่องผูก ที่ สร้างการเกิดขึ้นมานะ ดังนั้นสังโยชน์ตัวนี้เราก็จะเห็นชัดเลยว่าการละนันทิเนี่ยเป็นการละตรงนี้โดยตรง พอเราเข้าใจตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะรู้เลยว่า เนื้อเรื่องของอารมณ์เนี่ย ไม่มีความหมายเลย นะจะไปคิดเรื่องงานเรื่องญาติเรื่อง กามวิตกพยาปาทวิตกวิหิงสาวิตกหรือเนคขมวิตกนะอพยาปาทวิตก อวิหิงสาวิตก ไม่สนใจแล้ว เราจะจ้องว่ามันเกิดหรือไม่อย่างเดียว นะ นายทวารประตูจะ จับจ้อง อุบัติอย่างเดียวเลย พอโผล่ขึ้นมาปุ๊บวางโผล่ขึ้นมาปุ๊บวาง นี่คือสังโยชน์ด้วย นะ